เรื่องใหญ่แล้วครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเทหุ้นประมาณ 10,000 ล้านเหรียญเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นหรือเขามองว่าตลาดหุ้นจะพังแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
พี่ทุกคนนะครับผมคิมและคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับการเทหุ้นของเจ้ามือรายใหญ่จะว่าเจ้ามือก็ได้นะครับเพราะว่าเทหุ้นไปกว่า 10.5 billion นะครับหรือว่าประมาณ 3 แสนล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากที่ถูกเทขายลงไปในก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับซึ่งคนที่เทขายนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือ Goldman Sachs นั่นเองนะครับก็เป็นคนเป็นวันที่ธุรกิจนะแต่ต้นๆของโลกเลยนะครับที่แบบว่าเทขายใน block trade นะครับแต่คนที่ไม่รู้ block trade นะครับ block trade คือมันเป็นหุ้นที่เป็นสภาพคล่องเพื่อให้นักลงทุนสามารถเทรดกันได้แบบเร็วๆ ไม่ต้องติดขัดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาได้เทขายออกมาที่เป็น reserve เขาเนี่ยกว่า 10 billion เลยครับซึ่งนี่คือเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่า Goldman Sachs เนี่ยเป็นบริษัทธุรกิจหรือว่าเรียกว่า investment bank นะครับเป็นแบงก์เกี่ยวกับการลงทุนควบรวมกิจการในพวกนี้เนี่ยซึ่งมีข้อมูล insight มีคนเก่งนักวิจัยนักวิจัยระดับโลกเนี่ยเยอะมากๆนะครับและเนี่ยการที่เขาออกมา action อะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้หลายคนก็สงสัยนะครับซึ่งตอนนี้ตลาด Wall Street เนี่ยต่างตั้งคำถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเพราะเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ครับมา 25 ปีแล้วที่แบบว่ายักษ์ใหญ่อย่างเงี้ยมาทำอะไรแบบนี้ครับที่เทขายหลักสักแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ3 แสนล้านบาทเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วว่า Goldman Sachs กำลังมองอะไรอยู่เห็นอะไรอยู่หรือว่าใกล้จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วหรือเปล่าพอเราไม่แกะจริงๆเนี่ยครับสิ่งที่เขาขายไปเนี่ยส่วนใหญ่นะครับประมาณ 60% เนี่ยเป็นหุ้นจีนนะครับหุ้นจีนก็คือพวกอาลีบาบาเทนเซ็นอะไรพวกนี้แหละนะครับเรานี่ว่า2ใน3ของหุ้นที่ถูกเทเนี่ยเป็นหุ้นจีนละกันนะครับแล้วเนี่ยพอเป็นหุ้นจีนปุ๊บมันก็เกิดตั้งถามว่าเอ้าตกลงมันเป็นเรื่องของตลาดหุ้น crash หรือว่าเป็นเรื่องของการกีดกันเรื่องของประเทศ trade war tech war หรือแม้ทั้งพวกเรื่องของเงินทุนต่างๆหรือเปล่าครับซึ่งหากเรามองเรื่องของความขัดแย้งในจีนแล้วก็อเมริกาเนี่ยครับมันก็มีหลายหลายทางนะเช่นเรื่องของการเงินก็โดนเรื่อง tech ก็โดนเรื่องของ politics อะไรเนี่ยมันก็มีความแบบถกเถียงกันหรือแบบต่อปากต่อคำกันอย่างนานนะครับและสัตว์เทคนิคของจีนเนี่ยก็เคยถูกปรามาสนะครับหรือว่าถูกเพ่งเล็งว่าให้ขโมยเทคนิคของสหรัฐครับเอาจริงเรื่องของประเด็นการตรวจสอบหุ้น tech จีนเนี่ยนะครับก็มีแต่สมัยนายโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับเพราะว่าก่อนนี้มันก็มีจริงๆ tech company จีนเนี่ยที่แบบมา list ในตลาดอเมริกาเนี่ยครับก็มีปัญหาอะไรมากมายเรื่องของการตกแต่งบัญชีถูกไหมฮะทำให้ตลาดจีนเนี่ยต้องถูกเพ่งเล็งจะถูกถอดถอนออกไปหรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าเฮ้ยต้องมาตรวจสอบบัญชีหรือแบบมีอะไรมากดดันหรือคุกคามบริษัทของเขาเนี่ยนะครับในตลาดหุ้นครับซึ่งหากดูหุ้นของอาลีบาบานะครับก็เห็นภาพเลยว่าก็ร่วงแรงประมาณ 2% เหมือนกันนะครับตอนช่วงวันที่ 25 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นจีนนะที่แบบราคาร่วงเยอะเลยนะครับจากการเทขายของ Goldman Sachs ครับซึ่ง NetEase เนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับหุ้นก็ค่อนข้างทรงๆเหมือนกันตั้งแต่วันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับเอาจริงเนี่ยหุ้น tech จีนก็มีหลายประเด็นที่กดดันเขานะฮะอย่างแรกก็คือเรื่องของนี่บอกครับ Goldman Sachs เทนะเรื่องของนโยบายของทางไบเดนเองก็ตามนะครับในส่วนของรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของการมาตรวจสอบนะหรือว่าทำการลดอำนาจของ tech ที่แบบโตเกินไป ต้องแหน่สั่งสอนท่านหน่อยให้แบบว่าไม่ต้องผูกขาดมากอะไรขนาดนั้นครับจนมีคนเนี่ยตั้งคำถามบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยศัตรูของบริษัท tech จีนจริงๆแล้วอาจจะเป็นรัฐบาลจีนก็ได้ครับก็เรียกว่าโดนภัยหลายด้านเลยนะครับในประเทศเองก็มีประเด็นถูกไหมฮะในอเมริกาเองก็ชัดเจนนายโจไบเดนเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ย China เนี่ยอาจจะเติบโตก็ได้นะในยุคหลังๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ยุคเขาแน่นอนนะครับเพราะเขาเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะสกัดกั้นนะครับไม่ให้จีนเนี่ยเติบโตไปมากกว่านี้ครับดังนั้นหากจะมองให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับไบเดนเนี่ยกับทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะนโยบายต่างประเทศเรื่องของการกีดกันจีนก็ค่อนข้างเหมือนกันนะครับแต่ไบเดนจะเป็นแนวแบบหาพวกครับก็คือไปหาพวกคนนู้นคนนี้เข้ามาแบบว่ากดดันจีนและกันเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยในช่วงที่หลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมีท่าทีที่แบบ aggressive นะครับดุดันไม่อ่อนข้อกับสหรัฐอเมริกาเหมือนอย่างเคยๆในก่อนหน้านี้นะครับเช่นตัวอย่างล่าสุดนะครับทางไบเดนเนี่ยนะครับก็ทำการฮั้วนะกับทางเกาหลีนะครับว่าเฮ้ยคุณช่วยแบนจีนหน่อยสิต่อต้านจีนหรือว่าแบบว่าการค้าเนี่ยลดหน่อยๆนะครับกดดันจีนหน่อยครับซึ่งเกาหลีเองเนี่ยก็อยู่แถวๆจีนนะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับจีนค่อนข้างลึกซึ้งเหมือนกันนะครับหากไปดูกราฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหากเกาหลีจะแบนจีนเนี่ยนะครับโอ้โหได้ไหมผมว่าก็คงได้นะต่อต้านจีนไหมก็คงได้แต่ว่าคนที่เจ็บหนักอาจจะไม่ใช่จีนครับจะเป็นเกาหลีแทนครับเพราะว่าเศรษฐกิจใหญ่ๆของเกาหลีกับจีนเนี่ยมีการผูกพันกันอย่างมากมายถ้าตัดขาดสะบั้นไม่แน่นะครับความเจ็บปวดจะยิ่งดีกว่าได้ครับซึ่งตอนหลังมานะครับทางจีนเองเนี่ยก็ได้ไปผูกพันธมิตรกับ North Korea นะครับหรือเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียมากขึ้นนะครับเพื่อจะแบบ คานอำนาจของอเมริกาครับแล้วไม่ใช่แค่เท่านั้นครับในอิหร่านเองเนี่ยจีนก็ไปผูกความสัมพันธ์ด้วยครับแต่คนจำได้นะว่าอิหร่านเนี่ยโดน sanction เดินความรุนแรงอะไรมากมายเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับแต่จีนไม่ใช่แค่จะไม่แบนนะครับแต่กลับไปผูกมิตรมากขึ้นด้วยครับนั่นก็ต้องมารอดูนะว่าความสัมพันธ์จีนกับอเมริกาเนี่ยมันเริ่มที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก trade war ลามเป็น tech war ลามไปเรื่องของตลาดหุ้นกันแล้วเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายจะจบเป็นด้วยอะไรเนาะซึ่งตอนนี้ทางจีนเองก็ได้หาพันธมิตรนะมาต่อต้านอเมริกาและอเมริกาเองก็พยายามล็อบบี้พันธมิตรมาต่อต้านจีนเหมือนกันนะศึกนี้น่าจะจบไม่ง่ายแล้วล่ะครับแล้วใครจะรับผลกระทบต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับก็สรุปคลิปนี้ว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะคืออย่างแรกในการเทขายของโกลแมนแซกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างใหญ่มากนะไม่นักลงทุนหลายคนเนี่ยค่อนข้างกังวลนะเพราะว่าระดับนักลงทุนระดับโลกและระดับโลกเนี่ยอยู่ที่โกลแมนแซกหมดเลยนะครับการที่เขา action แบบนี้เนี่ยที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ 25 ปีมาก่อนเนี่ยมันกำลังบ่งบอกอะไรเขากำลังมองเห็นอะไรมันคือสัญญาณการเกิดแตกฟองสบู่แตกพังอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยก็เติบโตมาอย่างร้อนแรงในช่วงปีที่ผ่านมาจากเกินโควิดถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีเงินอัดฉีดเข้ามามากมายตอนนี้เนี่ยต่อให้มันโตขึ้นกว่านี้นะแต่คนก็ยังกังวลว่าเฮ้ยมันขึ้นต่อมาอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะแตกเมื่อไหร่เพราะคนก็รู้ว่าเศรษฐกิจเองมันไม่ได้ดีนะครับหรือแม้กระทั่งมีหนี้สินอะไรที่มากมายดังนั้นโกลแมนแซกออกแบบนี้โอ้โหมีแต่เสียวกับเสียวนะครับแต่หากมองลงไปลึกจริงๆเนี่ยครับหุ้นที่เขาเทขายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะ 60% เป็นหุ้นของจีนนะครับแล้วก็เลยโยงไปว่าเอ้าจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการกีดกันเรื่องของ tech จีนก็ได้อย่างเช่น tech จีนเนี่ยโดนศึกหลายด้านเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของประเทศจีนเองที่พยายามจะลดความใหญ่ลดความผูกขาดของ tech company ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยนะครับหนึ่งเด้งนะฮะทำให้หุ้นอาลีบาบาหรือหุ้น เทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็ร่วงระนาวไปตามๆกันครับประกอบกับว่าทางเรื่องของโจไบเดนเองก็มีนโยบายการต่อต้านจีนที่ดุเดือดเผ็ดแรงไม่แพ้โดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับแล้วก็การปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาหรือเทคโนโลยีเนี่ยโหก็เดินหน้าเต็มกำลังและยังบอกอีกว่าจีนอาจจะโตได้นะแต่ไม่ใช่รุ่นเขาแน่นอนดังนั้นก็เลยมีแรงกดดันการตรวจสอบบริษัทจีนนะครับในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทำให้มันก็กดดันราคาด้วยแหละทำให้แบบเหมือนกับถูกบีบแบบถูกเล่นงานเลยครับเพราะว่ามันเริ่มมีความขัดแย้งในเรื่องของเงินทุนตลาดทุนกันมากขึ้นนะครับแล้วข้างนอกเองก็ดูเดือดไม่แพ้กันก็ได้ไปล็อบบี้เกาหลีให้มาโจมตีหรือแบนหรือต่อต้านจีนนะครับแล้วเกาหลีเองก็ลังเลเหมือนกันนะเพราะว่าแหมเดี๋ยวจะเจ็บเองซะเปล่าๆนะครับซึ่งทางจีนก็ชัดเจนครับเข้าไปร่วมกับเกาหลีเหนือแล้วก็ร่วมกับรัสเซียไม่พออิหร่านด้วยนะครับใครไม่รักจีนรักนะครับก็แปลว่ารวมพลคนไม่ชอบอเมริกานะฮะก็นะศัตรูของเจ้าคือศัตรูของข้านั่นคือพวกเดียวกันนะครับซึ่งจุดจบก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับหาความรู้หาข่าวประกอบการตัดสินใจการลงทุนของคุณด้วยเพราะนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากๆเลยนะครับอย่าลืมกระจายความเสี่ยง manage ความมั่งคั่งคุณดีๆนะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าคุณอยากฟังคลิปดีๆแบบนี้อีกอย่าลืมนะครับกดสมัครห้องเรียนวงในนะครับเพื่อเอาเงินตรงนี้ไปซื้อ research จากต่างประเทศนะครับจะได้มาช่วยแชร์เล่าให้เพื่อนๆฟังซึ่งสำหรับนักลงทุนเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาแบบเร็วมากแล้วก็แบบว่าเชื่อถือได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เสียเงินมาครับขอบคุณทุกคนนะหวังว่าเจอทุกคนในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.